เออ
ก้อยหนูเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอันนั้น
ก้อยหนู
เอาหม้อนะ อันนี้พ่อครัวมือโปรว่ะ
แม่นพ่อครัวห้ามโปบ่
หนูนาง
ตอนหนูเด้อ หนูที่เพิ่นฟักแล้ว กะเกียมเด้อ
ระดับประเทศ
เอาเหล้าขาวใส่น้ำบ่
โอ้ ยี่ได้ ยี่ได้ โอ้
ตัวนี้ดิ
ซิมต้องมีเหล้าขาว <laughs> ซิมต้องมีเหล้าขาวเด้
โทรศัพท์ให้เด้อ กันเอาเข้านั่นแหละ
สุดยอดพี่น้อง ถึงขั้นตอนเพิ่นสิใส่ผักหอมแล้วบัดนี้
กันเอาเข้าอันนั้นนะ
เตรียมเนาะ
เข้าเป่า
เยี่ยม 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 ลึก ลึก
ไปหาจานมา ไปตัก
อันนี้มันแกงเห็ดเด้อ
จานนะให้เขา
แกงเห็ด
อันนี้ก้อยหนู ก้อยหนูแบบไทย
ๆ อันนี้ก็แม่นสำเร็จแล้วพี่น้อง
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง มีมะพร้าว มะพร้าว
ปั่นข้าวก็เป็นตาแซ่บเนาะ
มะพร้าว
กับเหล้าขาว เอามากินอีก ครับ เติมด้วยเหล้าลงอีก เผ็ด
เอากระดูกใส่บ่ เอากระดูกใส่
คักๆ พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเนาะ
ใช่ กระดูกอันนั้น แต่ว่ากระดูกแข้งค่อย
หนูเลย พี่น้องเด้อ อ๋อ แซ่บๆ กัน
เลือกเอากันไหน
นี่ก็ยูทูบเบอร์กันเด้อ ทางช่องบุญชูพาทัวร์ Channel อันนี้ก็ได้แต่ช่องยูทูบเบอร์ทางกัน